อริยสัจสี่โดยสังเขป ทรงแสดงด้วยความยึดในขันธ์ห้า ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐมีสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นห้าอย่าง ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือตัณหาอันใดนี้ที่เป็นเครื่องนำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัด เพราะอำนาจแห่งความเพลิน มักทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ตัณหาในกาม กามตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น ภวตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น วิภวตัณหา ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือความดับสนิท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้น ความสละลงเสีย ความสลัดทิ้งไป ความปล่อยวาง ความไม่อาลัยถึงซึ่งตัณหานั้นเองอันใด ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดนั่นเอง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด